สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนิวก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะเด็กๆด้วยค่ะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องไปฟังเพลงที่คุณครูนิวนำมาก่อนเลยค่ะ ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กันอ่าเด็กๆลองเดาสิคะว่าวันนี้กิจกรรมของครูนิวจะเกี่ยวกับอะไรกับพยัญชนะที่คุณครูนำมาคะ แต่ก่อนที่จะทายเด็กๆลองไปดูอุปกรณ์ที่คุณครูนิวเตรียมมาก่อนเลยค่ะ มีกระดาษ เอ สี่ มีดินสอยางลบ แล้วก็สีค่ะ เด็กๆพอจะเดาออกไหมคะว่ามันคืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้คุณครูนิวจะพาเด็กๆมาวาดภาพพยัญชนะต้น โดยใช้ชื่อเล่นของตนเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นยังไง เด็กๆต้องไปรอชมกันเลยค่ะ คุณครูนิวจะวาดนอนหนู เมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ตัดเส้นให้เรียบร้อยค่ะ พอตัดเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะอ่ะดาเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมตั้งชื่อมันด้วยนะคะ ของคุณครูตั้งชื่อว่านกฮูกบินออกหากินในตอนกลางคืนค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนิวก็ลาไปก่อน แล้วพบในกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย